บอกอามาจัดการให้นะ
มันสิมาเอาตำแหน่งอยู่นั่นว่ะ
บอกอามาจัดการให้นะ
บ่ได้ว่าเขาก็ย้ายไปสารคามย้ายไปบ้าน
เนี่ย
เขาก็ใหญ่ออกคือเก่า
ปีกิโลรัสเซียก็กิโลรัสเซียก็แล้วดูไปว่า
เป็นหยัง
แล้วผู้การว่าเอา
เอามันคือว่ามันสิได้กลับบ้านเจ้าของอยู่ของให้กลับบ้านเจ้าของอยู่
ว่า เขาบ้านเนี่ยของจะเอาเจ้าของผู้ไร่อยู่อ่ะ
ก็นี่เด็ก คนเว้าเจ้าของ
ก็สิลามันจะย้ายมาตำแหน่งใหญ่ขึ้นน่ะนะ
เอาเพิ่นก็สิเว้ากันจนว่าตอนเนาะเจ้าก็ได้
ถ้าสอบได้เรื่องว่าหันน่ะถ้าแม่ใจเขาเก่าอ่ะ
เออ เออ
ถ้าน้อยเขาคือเก่าตัว
บอกเรามาจัดการให้นะ
ว่าก็เป็นผู้ช่วยบัดนี้ก็สิเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันตัวเป็นคนสั่งบัดนี้
เออ
มันใจตัวกำนันดิ
อ๋อ
เออ
เรียกว่าสัตว์เปรียบเทียบจะจ้อจ้ะ
แม่นอยู่
มันก็สิได้ย้ายมาอยู่นั่นล่ะสิว่าตำแหน่งใหญ่ขึ้นมันว่า
ย้ายมากกับผู้การเขาสร้างว่า4 ปีย้าย
แม่น
คันสอบได้แต่แม่ก็
ขึ้นไปอีก
บ่พอ4 ปีแล้ว
อืม
นะ
ปีหนึ่งตัว
เสียแสนเป็นเงินแหละแสนสองแสน
บอกอามาจัดการบอกอามาจัดการให้แหน่มื้อนี้บ่มีเงินใช้หนี้ก็ท่วมหัวอยู่นี่เอามาเฮ็ดทุนแหน่
ลูกไปเลย
ใส่เบ็ดใส่เบ็ดคือบ่เห็นเบ็ด
เฮ็ดดีแล้ว
เป็นหยังปลาไหลอ่ะ ใช่เลยปะเนี่ย
แกนี่ตายน้ำบกบ่แล้วมื้อวานบอกว่าไปเอาปลาขอนแล้ว
ฮะ
เอา ลูกแค่รถบ่ปล่อยกันบ่ว่าให้เสียว่าคนแก่ว่าเขารถด้วยดิ
เออ
เอาบ่ว่าทับลาแต่เดี๋ยวบ่ปล่อยกันจีนแล้วมันลูก ผู้ปลาไหลจากคู่เสียเนี่ยบ่ได้ยังตู
<laughs>
ให้เด็กก็บ่ได้
เออ
ที่กายว่าชัวร์ล่ะลูกนายจะกิจการหลายปลาไหลล่ะก็เกลือ
เออ เออ
ลาบหมูล่ะ
เออแนวมักดิ
ให้บ่เขาเอาลาบหมูไป ลาบนั่นเอาไหลเด้ คอยว่ากันกินบ่ดี คอยบ่โทษพี่ชายหรอกตายแท้ๆเจ้า ถ้าพี่ว่าหัวใจพี่ได้เงื่อนอ่ะ
อืม
เว้ย อัดป่าอยู่ดี เอาลุยดำมาทุ่ง ไปป่าจะได้ว่าหลายครั้งจะบัดนี้จะไหน
พวกหนูมาอยู่บ้านมันคือบ่มีปลาคนบ่กินปลามาเลยหนีติ
ที่สร้างไว้แม่ทุ่ง
อืม
เฮ็ดจังไดวะ ว่าที่เตรียมกับบากูด้วยสิดอก
อืม
ไปเอา อันผ่าตรงน้อยๆแม่
อืม
มัน400 500ไปเอามา เอาไว้คู่สีหนึ่งเอาไปที่ทางไปแล้วว่าพระเข็งพ่อ ทำเนี่ยตัวใหญ่อ่ะ
ปลาเค็งเพิ่นบ่ใหญ่
อืม
น่าทำเนี่ยพ่อใส่เนี่ยแต่อย่างดีๆอ่ะ
อืม อืม
ผมไม่เอาไปหัวเดียวแล้วว่าเวลาไปเขียนกัน ของพี่นั่งเราก็เสียวไปพี่นั่งตัวจะร้อย
อืม
อืม
เอาไปเอา เฮ็ดไหนทุ่งทีเอาขึ้นรถบ่ได้เอาใส่แล้วเทเอาไว้บ่ได้
อืม อืม
คุณหลุมเทเอาไว้ เอา อันดังโจกันแล้วเอาขึ้นรถมาเดี๋ยวประเทศใจ
บ่ค่อย
เขาเอาถูแล้วเจ้าจะเอาของพี่นั่งไปหลายๆเอาข้อสอบคู่สีเนาะ
อืม
มันหลายมันหลายมันหลายกันเดี๋ยวดูไปในต้นสายแล้วเถอะเนาะ
อืม
แล้วบอกเอาได้ปลาไม่กินหาไม่กินได้เด้อเปล่า แต่ว่าหลายจมบ่ได้เด้อท่องเครื่องกัน ผ้าแหล่400กับ500นี่
เออตักเที่ยวนั่นเหรอ
เอาขึ้นเอาผ้าแหล่ขึ้นตักนี่ เอาไว้ ยายก็บ่มักลูกหลานก็บ่มักกูไว้ ปักจุ่มก็ว่าบางทีเพียงภาษาศาสตร์กันนะ
อืม
อันนั้นจะว่าเอาเยอะว่าถึงจะว่าพี่นั่งอย่างเรา ว่าหลายคักแต่บ่เก่งแต่ว่ามาดูบ่หลาย
แม่นปลาเค็งไหล
แต่ว่าปีพวกหนูมาอยู่นี่บ่มีปลามันคนบ่กินปลาปลาเลยบ่อยู่คนเขากินเบิด
หาถู เจ้าคือเอาหลายแท้ว่าสองผู้สี มันไหลมันไหลลูกเขามันไหลไปละมันจะเส้นทุกพาแหล่ไปละ ว้ายพี่นั่งเราไปขายบ่ขายเฮ็ดบ่เดียวเฮ็ดอย่างนี้
ปลาเดียกเนี่ย
บ่เดียวบางนั้นไม่ใช่เดียวบางนั้นเนาะ นั่นบ่ กูย่านรู้นั่น นี่กูมึงไปใช้ยาไปทางนั้นเด้อเดี๋ยว มึงไปยำ ไม่ได้เสียละ4 โล 5 โล 6 โลมึงปันไปเพื่อแน่ได้5 โล กับมึงเอาสามมึงไปไปทางย้วนไปของท่วงก็ได้
อืม
ได้หก ว่าเอาไปขายเบิด บุตรประกอบว่าแม่สักทีแม่ไม่ใช่เดียว
อืม
พ่อแม่นปลาสางมันบ่ยั่งล่ะเนาะ
พูดแม่
อืม
อันผาดาบักเล็กสองลิ้นพูดแม่
อืม
อ๋อมายามดังอ่ะ
พูดแม่สาวรู้นะพุทธ บ้าก็ว่าตัวเนี่ยเจรคู่ผู้เดียว
พวกหนูมายามยามใดบ่ทันจักเที่ย
นี่แหละประกอบแม่ มันดีแม่พวกเราไม่อยู่ที่สองตายเบิด
อืม
อืม
ผ่าผมเล่าได้เบิด นั่นเลย พ่อใหญ่ไปโรดไปละผมขางูนั่นไปละ ผมบ่มาได้บัดนี้
อืม
อันที่นั่นเนี่ยบางนั้นเราป่าไม่เจ้าบอกว่าไม่จะได้เอาไปละ อีบ่ได้ทีละ5 โล 6 โล
อืม
ได้6 โลเพิ่นก็ไปเพิ่น2โลแล้วก็ยังดี
มันมี งูทางมันมีงูไล่บ่
เอองูไล่ล่ะ
งูหยังงูสำคัญ
บ่ได้ เออ
อืม
มายาม เที่ยวแรกได้2 กิโล ก็เที่ยวแรกได้2 กิโลเที่ยวสามบ่ได้
เว้าเรียงเก่าคือเว้าเรียง 2-3 ปี
ได้สี่ได้ห้าได้หก มาเที่ยวสุดท้ายเน่าบัก6 กิโล
อืม
น้ำแพงโอ้ย ผมว่า